สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำทำแค่ 4 อย่างนี้ตอนเย็นอายุจะยืนยาวนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ หลายคนนะครับมีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย สุขภาพไม่ดีทำอะไรก็เพลียไปหมดเหนื่อยไปหมดนะครับ ต้องบอกเลยว่าสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการที่เราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ปล่อยให้ร่างกายของเราทรุดโทรมครับพอร่างกายของเราทรุดโทรมแล้วภูมิคุ้มกันไม่ดีบางทีติดเชื้ออีกนะครับแล้วก็ทำให้โรคต่างๆในร่างกายของเราขึ้นมาจะเป็นโรคความดันไขมันเบาหวานขึ้นมาได้เลย ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆเทคนิคดีๆครับให้ลองนำไปทำกันดูตอนเย็นครับรับรองเลยครับว่าทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆสุขภาพร่างกายจะดีขึ้นนะครับจะแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวนะครับถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้กันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ ข้อที่ 1 ทานอาหารให้ไวขึ้นนะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับหลายคนชอบรับประทานอาหารดึกมากๆครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแบบนี้อันนี้ไม่ดีนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่ได้ขยับร่างกายแล้วนะครับร่างกายก็จะเก็บสะสมเลยถ้าเรายิ่งกินดึกนะครับร่างกายก็จะสะสมเลยครับพวกพลังงานต่างๆจากอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลจากไขมันต่างๆสะสมในร่างกายของเราทั้งที่ตับที่เส้นเลือดนะครับที่พุงที่แขนน้ำหนักขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อันนี้แนะนำครับว่าพยายามหลีกเลี่ยงเลยนะครับแนะนำให้รับประทานให้ไวขึ้นครับประมาณสัก5 โมงเย็น6 โมงเย็นแบบนี้ควรรับประทานได้แล้วนะครับเพราะว่าการที่เรารับประทานเร็วยิ่งขึ้นนะครับจะเป็นการเว้นระยะระหว่างมื้อเย็นนะครับกับมื้อเช้าอีกวันถ้าเกิน12 ชั่วโมงขึ้นไปครับร่างกายจะเผาผลาญเลยครับพวกไขมันต่างๆในร่างกายน้ำหนักจะลดลงนะครับแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้นนอกจากน้ำหนักลดแล้วเนี่ยนะครับยังป้องกันพวกกรดไหลย้อนอีกด้วยเพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราลงไปนอนเลยแบบนี้กรดไหลย้อนอีกนะครับแน่นอกแสบคอแสบท้องไปหมดเลยแบบนี้ไม่ดีครับดังนั้นถ้าจะมีอายุยืนยาวสุขภาพที่ดีพยายามรับประทานอาหารให้ไวขึ้นครับ5 โมงเย็น6 โมงเย็นรับประทานได้แล้วครับข้อที่ 2 ขยับร่างกาย 30 นาทีนะครับหลายคนมีอาการเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียทำอะไรก็เหนื่อยนะครับต้องบอกเลยครับว่าสาเหตุส่วนใหญ่คือการขาดการออกกำลังกายนั่นเองครับดังนั้นแนะนำเลยครับว่าตอนเย็นเนี่ยนะครับเราพยายามมาขยับร่างกายครับไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งก็ได้นะครับหรือใครที่มีอาการเข่าเสื่อมเนี่ยก็อาจจะเป็นการปั่นจักรยานการว่ายน้ำก็ได้ครับหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดสวนปลูกต้นไม้เหล่านี้ก็ได้หมดเลยนะครับพยายามขยับร่างกายอย่างน้อยเนี่ยให้ได้ 30 นาทีแล้วให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยนะครับให้รู้สึกว่ามีเหงื่อออกแบบนี้เนี่ยจะดีมากๆเลยและถ้าจะให้ดีที่สุดนะครับควรโดนแดดด้วยนะครับถ้าโดนแดดอ่อนๆตอนเย็นๆแบบนี้ร่างกายจะผลิตวิตามินดีขึ้นมาเลยนะครับวิตามินดีจะดีต่อร่างกายมากๆเลยจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติแล้วก็ช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยนะครับดูดซึมแคลเซียมได้มากขึ้นด้วยสำหรับผู้หญิงที่หมดประจำเดือนนะครับในวันหมดประจำเดือนแล้วเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนหรือว่ากระดูกบางได้ถ้าออกกำลังกายนะครับขยับร่างกาย 30 นาทีต่อวันโดนแดดด้วยจะป้องกันโรคกระดูกพรุนกระดูกบางได้ ดังนั้นใครที่อยากอายุยืนยาวพยายามขยับร่างกายทุกวันครับ30 นาทีตอนเย็นรับรองเลยว่าอายุจะยืนยาวแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีครับข้อที่ 3 รับประทานอาหารเย็นที่มีพลังงานต่ำนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับซึ่งหลายคนจะทำตรงข้ามนะครับเวลาทำงานมาเหนื่อยๆเหนื่อยๆครับตอนเย็นก็จะรับประทานอาหารโอ้โหเยอะมากปริมาณเยอะมากแล้วก็อาหารก็จะเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกพิซซ่าเฟรนช์ฟรายไก่ทอดหมูทอดพวกนี้พลังงานสูงมากๆอย่างที่หมอกล่าวไว้แล้วนะครับว่าในตอนกลางคืนเราจะนอนแล้วนะครับเราไม่ได้ขยับร่างกายอะไรต่างๆถ้าเรากินอาหารพวกนี้เข้าไปเนี่ยนะครับร่างกายไม่ได้เผาผลาญเลยนะครับก็จะเก็บเข้าสู่ร่างกายของเราทั้งเส้นเลือดนะครับทั้งบริเวณพุงบริเวณท้องแขนบริเวณตับของเราเกิดไขมันพอกตับขึ้นมาอีกน้ำหนักก็เพิ่มอีกนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าในช่วงมื้อเย็นเนี่ยนะครับพยายามรับประทานอาหารที่พลังงานต่ำๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผักก็ได้นะครับผักชนิดใบนะครับผักบุ้งผักกาดได้หมดเลยแตงกวาได้หมดเลยหรือว่าถ้าจะรับประทานเป็นเนื้อสัตว์ก็รับประทานเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่พลังงานต่ำๆเช่นพวกเนื้อปลาก็ได้นะครับไข่ต้มแบบนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นลองหามารับประทานพลังงานต่ำๆก็จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากกว่าครับข้อที่ 4 ทำสมาธิก่อนนอนนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับหลายคนนอนไม่หลับครับเพราะว่าไม่ได้ทำสมาธิก่อนนอนคำว่าสมาธิของหมอเนี่ยนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปถึงกับการนั่งสมาธินะครับคำว่าสมาธิคือประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนเนี่ยนะครับพยายามหลีกเลี่ยงกิจกรรมอะไรต่างๆที่ทำให้เราตื่นตัวเช่นการดูหนังหรือว่าดูซีรีส์ที่มันตื่นเต้นนะครับหรือว่าอ่านหนังสืออะไรต่างๆที่มันตื่นเต้นอะไรต่างๆเหล่านี้พยายามหลีกเลี่ยงเลยหรือว่าคนที่ทำงานหนักๆนะครับบางทีตอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มยังทำงานอยู่เลยยังคิดงานอยู่เลยแบบนี้อันนี้นอนไม่หลับแน่นอนพยายามพักนะครับพักงานประมาณก่อนที่เราจะนอนสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับพักเลยครับงานอะไรที่ต้องตัดสินใจในพรุ่งนี้เนี่ยนะครับก็พยายามจดไว้ก่อนครับจดลงสมุดได้เลยแล้วเราก็ปิดสมุดเลยครับแล้วก็เก็บไว้อ่านตอนเช้านะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยได้พักก่อนนะครับประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็จะทำให้เราหลับได้ง่ายมากขึ้นดังนั้นแนะนำเลยครับว่าประมาณ30นาทีหรือว่า1ชั่วโมงก่อนที่เราจะนอนนะครับกลับมาอยู่กับตัวเองนะครับทำสมาธินะครับก็จะทำให้เราหลับได้สบายมากขึ้นครับสรุปนะครับทำแค่ 4 อย่างนี้ตอนเย็นอายุจะยืนยาวว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับรับประทานอาหารให้ไวขึ้นครับประมาณ5โมงเย็น6โมงเย็นพยายามรับประทานอาหารได้แล้วนะครับไม่ควรรับประทานอาหารตอนดึกๆครับต่อมานะครับข้อที่2ขยับร่างกาย30นาทีต่อวันโดนแดดด้วยจะดีมากๆเลยครับต่อมานะครับข้อที่3ครับรับประทานอาหารพลังงานต่ำในช่วงเย็นครับเน้นผักให้มากขึ้นลดข้าวลดแป้งลงนะครับแล้วก็รับประทานอาหารเป็นพวกเนื้อสัตว์เช่นพวกเนื้อปลาหรือว่าไข่ต้มที่พลังงานต่ำๆก็จะช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นครับต่อมานะครับข้อที่4ครับให้ทำสมาธิก่อนนอนประมาณสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงครับงดกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับจะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นนอนหลับสนิทมากขึ้นนะครับแนะนำเลยครับใครที่สุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับลองนำไปทำทุกเย็นทุกเย็นไปเรื่อยๆรับรองเลยว่าร่างกายจะแข็งแรงมากขึ้นมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุที่ยืนยาวครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับและตอนนี้หมอหมีมี LINE Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย